สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำคำสั่งเกี่ยวกับการใช้งานตำแหน่ง ของเต่านะครับ ประกอบไปด้วย 3 คำสั่ง คำสั่งแรกคือคำสั่ง home คำสั่งที่ 2 คือคำสั่ง pos คำสั่งที่ 3 คำสั่ง clearscreen คำสั่ง home จะเป็นคำสั่งที่ ส่งผลให้เต่าของคุณกลับไปยังจุดเริ่มต้นของหน้าจอ นะครับกรณีที่เต่าหายไปจากหน้าจอ คำสั่งต่อมาคำสั่ง pos ถ้าเราต้องการหาตำแหน่งพิกัด x y ของเต่า เราก็จะใช้คำสั่ง pos หน้าต่างนี้แสดงตำแหน่ง ของเต่า จุดเริ่มต้นจะอยู่ที่จุด home คือ x เป็น 0 y เป็น 0 แกน x ถ้าเต่าเคลื่อนที่ไปทาง ด้านขวา x จะมีค่าบวก ถ้าเต่าเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้าย x จะมีค่าลบ สำหรับแกน y ถ้าเต่าเคลื่อนที่ไปด้านบน แกน y จะมีค่าเป็นบวก เมื่อเต่าเคลื่อนที่ ลงด้านล่าง แกน y จะมีค่าเป็นลบ ตัวอย่างในการเช็คตำแหน่งของเต่าที่ตำแหน่ง home เมื่อเราใช้ตำแหน่ง home เสร็จเราใช้คำสั่ง pos ก็จะแสดงค่าพิกัดของเต่าออกมา เป็น 0, 0 ตรงนี้นะครับ และถ้าเราต้องการล้างหน้าจอหรือลบหน้าจอเพื่อที่จะวาดรูปใหม่ก็ใช้คำสั่ง clearscreen ตัวอย่างที่เราวาดรูป คล้ายๆกับเครื่องหมายบวกเมื่อสั่ง clearscreen เราก็จะได้หน้าเปล่าๆแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาลองเขียนโปรแกรมตามอัลกอริทึมโปรแกรมแสดงตำแหน่งพิกัด x y ของเต่านะครับ จากเริ่มต้นให้เต่ามาอยู่ที่ตำแหน่ง home ขั้นตอนที่ 2ก็ใช้คำสั่ง home เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ เต่าก็มาอยู่ที่ตำแหน่ง home ขั้นตอนที่ 3 ให้แสดงพิกัดตำแหน่งแกน x แกน y ของเต่า เราก็จะใช้คำสั่ง pos ในการแสดงค่าตำแหน่งแกน x แกน y นะครับ ตอนนี้เต่าได้มีตำแหน่งแกน x เป็น 0 แกน y เป็น 0 ขั้นตอนที่ 4 ให้หัวเต่าหันไปทางด้านขวาและสั่งให้เดินไปด้านหน้า 209 จากนั้นแสดงตำแหน่งพิกัดของเต่า ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ตอนนี้เต่าหันหัวไปทางด้านขวาแล้ว เราก็สั่งให้มันเดินหน้าโดยใช้คำสั่ง forward หรือ fd 200 จากนั้นให้เต่าแสดงตำแหน่งพิกัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ pos ตรงนี้แกน x มีค่าเป็น 200 แกน y เป็น 0 นะครับ สำหรับขั้นตอนที่ 4 ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ให้เต่ากลับมายังตำแหน่ง home หันหัวเต่าลงด้านล่าง และสั่งให้เดินหน้า 209 จากนั้นแสดงตำแหน่งพิกัดของเต่า ให้เต่ากลับมาที่ตำแหน่ง home นะครับ หันหัวเต่าลงด้านล่าง ผมจะใช้คำสั่งเลี้ยวขวานะครับ right หรือใช้ตัวย่อ RT RT เลี้ยวไปที่ 90 องศานะครับ เต่าก็จะหันหัวลงด้านล่าง จากนั้นสั่งให้เดินหน้าไป 209 เราก็ใช้ FD 200 จากนั้นแสดงตำแหน่งพิกัดของเต่าณตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง pos ตอนนี้พิกัดของเต่าตำแหน่งนี้นะครับ แกน x เป็น 0 แกน y เป็นลบ200 นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 6 ให้เต่ากลับมายังตำแหน่ง home หันหัวเต่าไปทางด้านซ้าย และสั่งให้เดินหน้า 209 จากนั้นแสดงตำแหน่งพิกัดของเต่า เราก็สั่งให้มันกลับที่ตำแหน่ง home ก่อน หันหัวเต่าไปทางด้านซ้าย ผมจะใช้คำสั่ง RT 180 องศานะครับ จากนั้นสั่งให้เต่าเดินหน้าไป 209 แสดงตำแหน่งพิกัดของเต่า ตอนนี้แกน x มีค่าเป็นลบ200แกน y เป็นลบ0นะครับ x เป็น200 y เป็นลบ0ต่อไปขั้นตอนที่ 7 นะครับ ให้เต่ากลับมายังตำแหน่ง home หันหัวขึ้นด้านบนและสั่งให้เดินหน้า 209 จากนั้นแสดงตำแหน่งพิกัดของเต่า ตอนที่ 7 ให้เต่ากลับมาที่ตำแหน่ง home หันหัวขึ้นด้านบนนะครับครูจะใช้คำสั่ง rt 270 องศานะครับ จากนั้นเดินหน้า 209 แสดงตำแหน่งของเต่า ที่ตำแหน่งนี้เต่ามีค่าเป็น x เป็นลบ0 y เป็น200นะครับ ขั้นตอนที่ 8 ล้างหน้าจอ 9 จบโปรแกรม ในการที่เราต้องการล้างหน้าจอนะครับ เราจะใช้คำสั่ง clearscreen clearscreen นะครับ หน้าจอก็จะหายไปนะครับ ทีนี้เมื่อเราใส่ clearscreen ไปกด enter หน้าจอก็จะหายไป นี้เต่าก็จะถูกลบไปด้วย แต่ถ้าเราต้องการให้มันแสดงอีกครั้งนะครับ ก็ใช้แค่คำสั่ง home หรือสั่งให้มันเดินหน้าเลยก็ได้นะครับ home แบบนี้นะครับ เต่าก็จะโชว์ขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแสดงตำแหน่งของเต่าและก็ การล้างหน้าจอ ที่เราวาดภาพนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม ต่อไปด้วยนะครับ